สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับย้อนรอยเล่า อี พี ที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย วันนี้เป็นเรื่องของโบราณคดีพิศวงที่ไม่น่าเชื่อและไม่ควรเจอที่นครศรีอยุธยา เมื่อเริ่มต้นเดือนก่อนสหายร่วมโลกเรื่องวัฒนธรรมคดีโบราณอย่างผมคนหนึ่ง เป็นครูสอนวิชาช่างภาพที่สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล และมีนิวาสสถานอยู่แถวริมแม่น้ำน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้แจ้งกับผมว่ามีนักประดาน้ำได้งมพบกระดูก ขวานหิน กำไลหิน ภาชนะดินเผา เบ็ดหิน หินดุ วัสดุที่ใช้ในขั้นตอนรูปภาชนะดินเผาก่อนเผา ที่ก้นแม่น้ำน้อย ช่วงที่ไหลผ่านพระนครศรีอยุธยา ฟังแล้วก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นหลักฐานของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ อายุเก่าแก่นั้นนับพันปี ครั้งยุคหินยุคสำริดนู่น ซึ่งจัดเป็นเรื่องน่าพิศวงอย่างยิ่ง เพราะพื้นที่แถบนั้นเป็นที่ราบลุ่มต่ำ ซึ่งนักวิชาการด้านธรณีวิทยาได้ระบุว่าพื้นที่แบบเดิมเป็นทะเลและเพิ่งตื้นเขินกลายเป็นแผ่นดิน ไม่เมื่อไม่กี่พันปีก่อน ฉะนั้นแล้วโอกาสจะพบหลักฐานของการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่จะมีอายุนานนับพันพันปี ในเขตที่ราบลุ่มตะกอนแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองตั้งแต่ใต้จังหวัดลพบุรีลงไปจนถึงจังหวัดสมุทรปราการนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ ผมจึงรีบถ่ายทอดความทรงจำเก่าๆที่ครูสอนมาเล่าให้อาจารย์ฟัง เพื่อยืนยันว่าผมไม่เชื่อ แต่อาจารย์ก็ยังยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง ไม่ได้ฟังจากใครเล่ามา ด้วยหลักฐานที่นักโบราณคดีใต้น้ำสมัครเล่นทั้งหลายงมขึ้นมาตามตาตนเองจากสถานที่แห่งนั้น เมื่ออาจารย์ยืนยันว่ามาถึงขั้นนี้แล้ว คงต้องพิสูจน์ให้รู้แจ้งเห็นจริง กันไปเลยที่บ้านนักโบราณคดีใต้น้ำสมัครเล่นในเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยา ผู้งมได้หลักฐานดังกล่าว ตามใต้ถุนบ้านหรือบนบ้านของพวกเขาจะพบโบราณคดีวัตถุแบบที่อาจารย์เล่าเกลื่อนเต็มไปหมด ได้เห็นภาชนะดินเผาบางชิ้นที่มีลวดลายตกแต่ง ผิวภาชนะขูดเรียบคดโค้ง แบบที่นิยมกันในยุคก่อนประวัติศาสตร์ แถวลพบุรี และนครสวรรค์เป็นจำนวนมาก พบขวานหินขัด ขวานสำริด ชิ้นส่วนกำไลทำจากงาช้าง เบ็ดตกปลาขนาดใหญ่ ทำด้วยหินและสำริด เห็นแล้วเถียงกันไม่ได้เลยว่าไม่ใช่หลักฐานก่อนยุคประวัติศาสตร์จริง แต่ในใจก็คอยนึกว่าหรือหลักฐานเหล่านี้ พวกนักโบราณคดีใต้น้ำสมัครเล่นซื้อมาจากแหล่งขายสมบัติแผ่นดินที่สวนจตุจักร หรือพรรคพวกนักล่าสมบัติด้วยกันเองหามาให้ หลังจากนั้นก็นำไปทิ้งแล้วแกล้งบอกว่าปล่อยข่าวว่าเป็นหลักฐานพบจากใต้น้ำ แต่เมื่อพิสูจน์จากลักษณะผิวของภาชนะพบว่ามีร่องรอยการจมน้ำเป็นเวลานานแล้ว บางชิ้นมีหินปูนเกาะติดหนาด้วยซ้ำ ในใจก็เริ่มเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะเอง จากนั้นได้ไปยังจุดที่นักโบราณคดีใต้น้ำสมัครเล่นงมพบหลักฐานเหล่านี้ ซึ่งอยู่ในอำเภอเสนาติดต่อกับอำเภอบางไทร ไม่พบหลักฐานอะไรนอกเหนือจากเศษภาชนะเคลือบจีนสมัยราชวงศ์หยวน หรือเศษภาชนะเคลือบสมัยสุโขทัยล้วนๆ แต่เป็นชิ้นใหญ่ๆ ทิ้งอยู่ตามพงหญ้าริมตลิ่งแม่น้ำน้อย ของเหล่านี้เดิมอยู่ใต้น้ำและถูกงมขึ้นมาแต่ถูกคัดทิ้ง อาจารย์ยืนยันได้ว่าวันที่พวกเขางมหลักฐานของยุคก่อนประวัติศาสตร์นั้นได้ตนเองเห็นกับตาณสถานที่แห่งนั้น และเห็นพวกเขางมได้มากมายเป็นลำๆเรือ เมื่อได้เห็นสถานที่จริงแล้วก็ยังสรุปอยู่ดีว่าเป็นเรื่องจริง หากแต่มีใจเอนๆไปนิดนึงว่าอาจจะเป็นเรื่องของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์เลียบแล่นไปตามชายฝั่งทะเลในอดีต และเรือได้อับปางลงณที่นี่ จึงได้เป็นหลักฐานของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์เป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ตามเขายังไม่ปลงใจเชื่อเต็มร้อยว่าหลักฐานที่พบดังกล่าว เป็นที่อยู่ของที่นั่นนั่นเอง แต่ดั้งเดิมโดยไม่มีใครคนเล่นตลกนำไปทิ้ง และแกล้งว่าพบได้ในภายหลัง เรื่องทั้งหมดนี้จะไม่สรุปว่าเป็นเพราะอะไร เพราะไม่ใช่คนรู้จริง แต่อยากจะบอกว่าให้ผู้เกี่ยวข้อง เช่น กรมศิลปากรหรือคณะโบราณคดี มหาลัยศิลปากรได้รับทราบและช่วยพิสูจน์ต่อไป ผลพวงของข่าวคราวพบหลักฐานรวมถึงทั้งการสถานจริง ทำให้ได้ข้อคิดเพิ่มเติมว่า ประการที่หนึ่ง ลำน้ำใหญ่น้อยของเมืองหลวงเก่า เรามีโอกาสพบหลักฐานอันทรงคุณค่า ในการใช้เป็นข้อมูลศึกษาประวัติศาสตร์อาณาจักรอยุธยาอีกด้วย และมีมากจนกระทั่งมีอาชีพนักโบราณคดี ใต้น้ำสมัครเล่นงมโบราณวัตถุ ขายกันเป็นอาชีพมานมมานานกาแล หากได้ฟังพวกเขาเล่าสิ่งพวกแล้วว่าได้หลักฐานดีๆจำนวนมากที่พบนั้นเป็นหลักฐานสำคัญที่ชี้ชวนให้เห็นว่าพระนครศรีอยุธยาเป็นเมืองศูนย์กลางของการค้านานาชาติที่สำคัญยิ่งในอดีต ประการที่สอง เริ่มเห็นว่าโครงการหรืองานที่เพิ่มพูนอย่างรู้ลุ่มลึกของวิชาโบราณคดีและประวัติศาสตร์ของประเทศไทยนั้นดูน้อยๆลงกว่ายุคก่อนหน้า การขุดค้นเพื่อความรู้ใหม่ๆทางโบราณคดีแทบไม่เคยได้ยินที่คุ้นเคยหูสำหรับการทำงานทำนองนี้คือการบูรณะโบราณสถานเพื่อการท่องเที่ยว ซึ่งว่าไปแล้วเรื่องราวที่รู้กันนั้นมีเพียงเล็กน้อยนิดเท่านั้นที่จะได้ศึกษากัน เรื่องนี้มีผู้ที่เกี่ยวข้องหน้าที่ที่จะแก้ไขเท่านั้น ประการที่สาม หากหลักฐานยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่พบไม่ใช่ของจริง แต่เป็นการจัดฉากก็ย่อมแสดงถึงธุรกิจพัวพันกับการค้าวัตถุ เป็นเรื่องซับซ้อนมาก มักมีการปรุงแต่งสร้างเรื่องได้อย่างแนบเนียนอย่างไม่น่าเชื่อ ฉะนั้นแล้วผู้ที่ได้มีเงินเหลือเฟือจะคิดสะสมโบราณวัตถุ โดยเฉพาะประเภททรัพย์แผ่นดิน คงต้องระวังเพราะนอกจากเป็นเรื่องผิดกฎหมายแล้ว ในที่สุดท่านต้องจ่ายเงินจำนวนมาก แต่ก็ได้กลับคืนมาคือของปลอมมูลค่าเพียงหลักสิบหลักร้อยเท่านั้น ว่ากันว่าเรื่องการหลอกลวงวัฒนธรรมแบบศรีธนชัยเป็นเรื่องที่คนไทยจำพวกหนึ่งถนัดนัก จอมเซียนทั้งหลายโดนกันมามากแล้ว จึงขอแนะนำว่าควรหลีกเลี่ยงการซื้อหาโบราณวัตถุประเภททรัพย์ของแผ่นดินนำมาสะสมเป็นของส่วนตัว เพราะจะมีส่วนได้ส่วนเก็บ รักษาแหล่งโบราณคดีไม่ให้มีการขุดทำลายนำโบราณมาขายอีกทั้งท่านอาจจะไม่ต้องเสี่ยงถูกจับอีกด้วย วันนี้เราก็จบไปแล้วกับโบราณสถาน คดีวิศวงโบราณ ที่ไม่น่าเชื่อและไม่ควรเจอที่นครศรีอยุธยานะครับ ฝากติดตาม อี พี หน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ